<gasps> Oh my gosh, I just remembered something. I love you.
Twenty โฟมล้างหน้าของ twenty-four นะครับ ผสมเซรั่ม โอ้ เบาใจมากเลยอ่ะเพื่อน เพื่อนๆครับ สบายใจมากไม่ต้องคอยมามาร์กหน้าทุกวันให้หน้าชุ่มฉ่ำนะครับ แค่ใช้โฟมล้างหน้าของ twenty-four มีเซรั่มนะครับ แล้วก็เป็นมาร์กหน้าในตัว ล้างหน้าแป๊บเดียวนะครับ ทิ้งไว้สัก สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วมันก็จะชุ่มฉ่ำทำให้หน้านุ่มนวลนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปมาร์กเลย เรียกว่าเบาสบายประหยัดเวลา อย่างวันที่เอ่อ ไปธุระกลับมานะครับง่วงนอนก็นิดเดียวล้างแล้วแป๊บเดียวก็ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลามาร์กหน้าทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง โอ้ นี่ถือว่าเป็นตัวที่ตัวเร่งตัวช่วยทำให้เรากระฉับกระเฉงขึ้นไปออกกำลังกายกลับมานะครับโอ้ยเอาโฟมล้างหน้าปุ๊บปุ๊บแล้วก็ทิ้งไว้หน่อยหนึ่งโอ้ ผิวนุ่ม ผิวชุ่ม ผิวชื่นเลยอ่ะเออเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตั้งแต่มาได้ใช้ twenty-four Serum Facial Wash นะครับ โอ้โห บอกเลยว่า หน้าเนี่ยพอจับจับดู อุ้ยมันนุ่มอ่ะเออ แล้วก็สะอาดนะครับ คือเขาล้างได้อย่างสะอาดแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็เหมือนกับเราแบบเวลาปกตินะครับเหมือนที่จะเคยแบบมาร์กหน้าเอาแปะไว้ที่หน้าทิ้งไว้นะครับ สักเอ่อยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยไม่ต้องเลยนี่แบบแค่ล้างแล้ว ถูถูสบู่เอามาเป็นฟองถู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 หน่อยให้เป็นฟองแล้วก็หมักเอาไว้นะครับสักสามสิบวินาที แค่นั้นแล้วก็ล้างออกโอ้โหสดชื่นเลยครับเพื่อนๆเชื่อสิครับว่า ยี่สิบสี่ เซรั่มนะครับโฟมผสมเซรั่มนะครับ ผสมมาร์กหน้านะครับเรียกว่า three in one ครับบำรุงหน้าด้วยนะครับสามอย่างในตัวนี้ครับยี่ ยี่สิบสี่ Plus Serum นะครับ รับรองได้ว่าคุ้มคุ้มค่าการใช้โฟมล้างหน้าทั่วๆไปนะครับ อันนี้ทั้งบำรุงทั้งมาร์กหน้านะครับ ทั้งเป็นเซรั่มด้วยทั้งทำความสะอาดหน้าด้วย แล้วก็เป็นโฟมทำให้หน้าแบบไม่หยาบไม่ไม่หยาบกร้านเพราะไม่ได้มีความเป็นด่างมากครับกำลังนุ่มนวลพอดีนะครับ แล้วก็บำรุงไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือล้างแล้วสะอาดสะอาดหมดจดนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆอยากลองโฟมที่มีเซรั่มมีบำรุงในตัวมีมาร์กในตัวนะครับ ต้องใช้ดีครับ twenty-four Plus Serum นะครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่าโฟมล้างหน้าอะไรอ่ะทำไมมันยังแบบ ครบสูตรแบบนี้อ่า three in one แบบนี้ครบสูตรเลย ใช้ได้ครบทุกอย่างประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้หน้าเราใสด้วยนะครับ อย่าลืมครับโอดี้ปักพิกัดไปแล้วตะกร้าเลยนะครับ twenty-four Plus Serum โฟมล้างหน้าที่เป็นทั้งมอยเจอไรเซอร์เป็นมาร์กหน้าเป็นบำรุง อยู่ในตัวอันเดียวกัน ใช้ โฟมตัวเดียวนะครับ คุ้มค่าประหยัดเวลา แล้วที่สำคัญคือหน้าเด้งหน้าหล่อหน้าสวยเป๊ะๆนี่ครับ สุดยอดครับ twenty-four Plus Serum นะครับ เพื่อนๆตำเลยครับมูดี้ปักปักกาพิกัดนี้นะครับ ไปลองกันนะครับ แล้วที่รักจะรู้สึกเลยว่า โอ้ twenty-four Plus Serum อะไรกันเนี่ย สุดยอดนะ <laughs>